ผมเอา สินค้า สาร 20 ตัวที่ว่าเนี่ยมารวมอยู่ในซองนี้ซองเดียว มันไม่เห็นผลแต่มันป้องกันให้มันเกิด ก็ดีขึ้นปัญหาก็ไม่ดีขึ้นแต่ถ้าปัญหาคือผลไม้ไม่มีอันไหนมันเก็บได้นานอ่ะ ถูกว่า นี่เก็บได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ ก็หรูละ มันก็เสื่อมสภาพละ และหลังจากนั้นโอ้ต้องไปสุ่มเสี่ยงการเจ็บไข้ได้ป่วยระหว่างที่อยู่บนเรือโดยเฉพาะยุคไททานิกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเนี่ยที่ไททานิกตรงนะคนก็ยังมีปัญหาด้านสุขภาพในการเดินเรือ นะจนกระทั่ง Dr.Bruce Ames เนี่ยเขาไปเจอ ว่า ร่างกายเราเนี่ย มันจัดลำดับความสำคัญ เวลาเราร่างกายเราเกิดขาดสารอาหารขึ้นมาปุ๊บ มันจะจำไว้เลยว่าสารอาหารที่จำเป็นเท่านั้นที่ใช้ในการ เพื่อผลิตพลังงานต้องเอาเรื่องสำคัญก่อนคืออะไรเรื่องพลังงานและพลังงานนี่ต้องมาก่อนชีวิตจริงก็เหมือนกันใช่ไหมพลังงานต้องมาก่อนร่างกายเราเซลล์เราเหมือนกันมันจัดไว้ก่อนเลย เกิดปัญหาปุ๊บมันเอามาหาใช้เพื่อพลังงานก่อน ส่วนเรื่องการชะลอวัยเรื่องการทำให้ชีวิตยืนยาวเอาไว้ทีหลัง การซ่อมแซมไว้ทีหลังเอาเรื่องจำเป็น พลังงานดังนั้น เลย Dr.Bruce Ames เขาก็พบว่าสารที่เกี่ยวข้องเนี้ยมันมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 20 ตัวในยุคเริ่มแรก ที่จำเป็นถ้าขาดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเวลาขาดปุ๊บเนี่ย เวลาสมมติเนี่ยเวลามันสมมติระดับปกติเป็นแบบนี้นะมันเริ่มลดลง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 พอมาถึงเกณฑ์นี้ครับเขาเรียกว่า threshold ถึงระดับของเขาปุ๊บมันจะพวก จะเริ่มเกิดอาการขึ้นทันทีของนี้ นะครับงั้นพวกเนี้ยเวลาขาดปุ๊บเนี่ยมันไม่เกิดอาการทันทีนะ มันจะค่อยเป็นไปทีนี้พอพ้นจุดนี้ปุ๊บโอ้โหนี่เป็นเลยเนี่ยโรคเสื่อมโรคอะไรตามมาเป็นพวนเลย นี่นะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้นะครับ ทฤษฎีนี้ค่อนข้างดังนะแล้วก็ผมที่อเมริกาก็มีการตื่นตัวเขาก็มีเอาตัวนี้มาเล่นแต่เขากินทีละตัว บ้านเราก็เอาทีละตัววิตซีบ้าง วิตามินอีบ้างวิตามินเควิตามินดี น้ำมันโอเมก้า3โอ้โห20 ตัว เอากินครั้ง20 ตัวไหวหรอ ใช่ไหม ก็เอาเรื่องนะเนี่ยนี่แหละคือทฤษฎีของ Dr.Bruce Ames เขาเรียกว่า Triage Theory นะ ผมเอา สินค้าสาร 20 ตัวที่ว่าเนี่ยมารวมอยู่ในซองนี้ซองเดียว อยู่ในซองนี้ซองเดียวกินตัวนี้ตัวเดียวได้ครบ ทั้งหมด 20 ตัวถามว่าเอาแล้วจะเห็นผลอะไร มันไม่เห็นผลแต่มันป้องกันให้มันเกิด เขาบอกว่ามันจะลดลงพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเกิดอาการนั้นตัวนี้กิน เพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดความเสื่อมถอยของเซลล์ให้ราคาตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ซองหนึ่งพอดีเลย
วัน
วันละซอง
เวลา
ตอนเช้าตื่นตอนเช้าก็ทานนะนั่นวันละซอง นะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ จำเป็น คือเรากินตัวนี้ตัวเดียวนะ มันได้ครอบคลุมสารที่จำเป็น ถ้าเกิดเราถามผมว่าอ้าว หมอกลูตาไทโอนสำคัญไหมกลูตาไทโอนมันเป็นรองนะเพราะร่างกายเราไม่ถือว่ามันยังไม่ใช่ตัวที่วิกฤต นะ แอสตาแซนทินก็สำคัญ แต่แอสตาแซนทินมันไม่ใช่ตัวที่วิกฤต ร่างกายเอาไว้หลังๆได้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับชะลอวัยเนี่ย ร่างกายเราจัดไว้เป็นแบบหลังๆเลยนะ อย่างนี้ไอ้ที่จำเป็น 20 รายการเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หมดครับ เพราะฉะนั้นเราได้ตัวเนี้ย ครอบคลุม